ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ โรงเรียนวัดหุบมะกล่ำตั้งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ด ตำบลบ้านเลือก อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ข้อมูลบุคลากร จำนวนผู้บริหารโรงเรียน หนึ่ง คน จำนวนครู แปด คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรงจ้างเอง หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง จำนวนนักเรียนประถมวัย สามสิบสี่ คน ประถมศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน โรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ มีการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่ง การยกเลิกการอยู่เวรรักษาการ มีการออกคำสั่งยกเลิกการอยู่เวรรักษาการ ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สร้างความร่วมมือกับฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตรวจสอบคุณภาพของกล้องวงจรปิด และจัดทำมาตรการเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัย ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ด้วยการลดการบ้าน เพิ่มการเรียนรู้ มอบหมายการบ้านให้เหมาะสมเท่าที่จำเป็น ตามจุดเน้นการเรียนรู้ คำนึงถึงตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทาง ตรวจสอบปริมาณการบ้าน บูรณาการเนื้อหาการเรียนรู้ที่ใกล้เคียงกัน วางแผนกำหนดช่วงเวลาในการให้การบ้านและการสอบ รวมถึงลดจำนวนครั้งของการสอบระหว่างเรียน มีการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติผ่านกิจกรรมต่างๆอย่างหลากหลาย สอง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สาม ปรับกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ตามแนวทางของ Active Learning และนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ สี่ ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น เช่น การเขียนเรียงความจนได้รับรางวัล ร้อยถ้อยคำ ร้อยความทรงจำจากดวงใจ ห้า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมดอกไม้ไหว้พระจากโครงการอารยเกษตร สานฝัน ปั้นอาชีพ ในอาชีพที่เด็กๆอยากเป็น หก มีการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม มีการทำแผน ไอ อี พี แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ส่งนักเรียนกลุ่มดังกล่าวเข้าร่วมการแข่งขัน จนได้รับรางวัลเหรียญทอง รายการแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรม Paint และรายการแข่งขันเล่านิทาน จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เจ็ด มีการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ คัดกรองศักยภาพนักเรียนตามหลักพหุปัญญา ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน จนได้รับรางวัล เหรียญทอง เก้า รางวัล เหรียญเงิน สาม รางวัล และชมเชยด้านอัจฉริยภาพคณิตศาสตร์ หนึ่ง รางวัล มีแบบประเมินพหุปัญญา แบบสำรวจทักษะการดำรงชีวิต และแบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน แปด มีการเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษาครบทุกมิติ แปด การเพิ่มโอกาสและการสร้างความเสมอภาค การดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ระบบดูแลช่วยเหลือครบทุกขั้นตอน เด็กนักเรียนออกกลางคัน มีการเยี่ยมติดตามที่บ้านเพื่อให้เด็กมาเรียน เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ จัดทำแผน ไอ อี พี ที่เหมาะสม รวมถึงเด็กด้อยโอกาส ขาดโอกาสในด้านต่างๆ มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆคนในวันเด็กแห่งชาติ ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ แผนมีความครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีความเป็นปัจจุบันทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือมีวิสัยทัศน์จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างเวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา การวัดและประเมินผล ผู้บริหารครูผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำและพัฒนา มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ รวมถึงมีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร นำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูทุกคนมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการเตรียมการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัย รวมถึงมีเครื่องมือวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยอิงตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทาง มีการใช้เครื่องมือในการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีการนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุนให้ครูนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยได้มีการอบรมเชิญวิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลมาให้ความรู้ สอง สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด เช่น ใช้วิทยาการคำนวณบูรณาการกับรายวิชาภาษาไทยในเรื่องคำคล้องจอง สาม ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ ได้ส่งผลงานเข้าร่วมประกวด จนได้รับรางวัล Best Practice ในโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบ โอ เบค Content Center ระดับดีเยี่ยมถึง สอง ท่าน สี่ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ห้า ครูทุกคนมีการรายงานผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาและนำไปปรับปรุง หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา และร่วมกับศึกษานิเทศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง ในการดำเนินการนิเทศ สอง มีการนิเทศและติดตามการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สาม ส่งเสริมให้มีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สี่ จัดให้มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอน ห้า มีผลการประเมินภายนอกที่สอดคล้องกับผลการประเมินตนเองหรือค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา หนึ่ง มีการส่งเสริมให้นักเรียนเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติอย่างต่อเนื่อง ทั้ง อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สอง ส่งเสริมให้ครูมีการศึกษาวิเคราะห์ผลการทดสอบทุกชั้นปี สาม ส่งเสริมให้ครูมีการนำผลการทดสอบไปแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สี่ มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ครอบคลุมทุกชั้นปี และมีการรายงานผลเพื่อพัฒนา ห้า มีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง เหมาะสมตามบริบทและความต้องการของนักเรียนและสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนวัดหุมะกล่ำ มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไปอย่างเหมาะสมตามบริบทของสถานศึกษา มีการบริหารงานโดยยึดตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย เพื่อประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญ มีการบริหารงานตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โปร่งใส ตรวจสอบได้ ใช้จ่ายงบประมาณอย่างเหมาะสม ประหยัด และคุ้มค่า มีการเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน สอง มีการประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงานที่ชัดเจน เหมาะสม สาม มีคณะกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน สี่ มีการจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนอย่างครอบคลุม ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ห้า มีการติดตาม ประเมิน รายงานผลการดำเนินงาน และนำผลไปปรับปรุงแก้ไข สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน หนึ่ง มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนครบทุกขั้นตอน สอง นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ สาม นักเรียนทุกคนมีความเสมอภาคในการได้รับความช่วยเหลือโดยเฉพาะในเรื่องของทุนการศึกษา สี่ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีกองทุน มีทุนการศึกษา ห้า นักเรียนได้รับการช่วยเหลือและเรียนรู้อย่างมีความสุขในสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร หนึ่ง มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้การสวอต วิสัยทัศน์โรงเรียนวัดหุมะกล่ำ มุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่งเสริมด้านทักษะอาชีพ บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูมีความเป็นมืออาชีพ มีความรักและภาคภูมิใจในองค์กร ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนา สอง มีเครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน โดยใช้ทีมกำลังสองโมเดล สาม มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษาของสพฐ.และหน่วยงานต้นสังกัด สี่ มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษาที่สอดคล้องกับภาระงานบริหาร ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ ตามกลยุทธ์ ห้า นำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับภาระงานบริหารไปปฏิบัติจริงจนบรรลุตามเป้าหมาย สามจุดสอง การบริหารเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา หนึ่ง มีนวัตกรรมการบริหารเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาสถานศึกษาในรูปแบบของทีมกำลังสองโมเดล สอง นำนวัตกรรมการบริหารไปใช้เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาสถานศึกษาอย่างครอบคลุม สาม นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการพัฒนาเว็บไซต์ของสถานศึกษาโดยใช้ Google Sites สี่ สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาพัฒนาสถานศึกษา มีการขอความร่วมมือและบูรณาการการใช้วิทยากรในเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัล การทำ Google Sites กับการพัฒนางานตามมาตรฐาน วอ พี เอ มีการทำความร่วมมือขอเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อบริจาคให้กับโรงเรียน มีการจัดกิจกรรม บอร์ดเกม และ coding ในงานกิจกรรมวันเด็ก ห้า นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลไปใช้ในการบริหารจัดการให้บรรลุตามเป้าหมายและเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน มีการสอบ Pre-เอ็น ที Pre-อาร์ ที และ Pre-โอ เน็ต โดยใช้โน้ตบุ๊ก การพัฒนา Google Sites กับการบริหารงาน วอ พี เอ ของคณะครูทุกๆคน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและการพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ หนึ่ง มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนและคณะครูในการแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ สอง มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชนในการแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ สาม มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับภาคีเครือข่ายหน่วยงานภายนอกในการแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ สี่ มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครูคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชนในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ห้า สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย หน่วยงานภายนอกในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้สามารถเรียนรู้ได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา หนึ่ง มีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาในด้านต่างๆ สอง มีการให้บริการทางวิชาการแก่ชุมชนผ่านช่องทางผ่านสื่อต่างๆ สาม ส่งเสริมสนับสนุนงานจิตอาสาร่วมกับชุมชนบ่อยครั้ง สี่ ประสานความร่วมมือกับชุมชนเพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น และ ห้า ให้บริการด้านอื่นๆแก่ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นด้านสถานที่ แหล่งเรียนรู้ ห้องประชุม หรือบุคลากร ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่องในด้านต่างๆ สอง พัฒนาตนเองและวิชาชีพทางด้านภาษาไทย เป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดเรียงความ เรียงร้อยคำ ร้อยความทรงจำจากดวงใจของสพม.ราชบุรี เป็นพิธีกร พัฒนาตนเองและวิชาชีพทางด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร เช่น Certificate of Completion Holiday English Course จากบริษัท Stylish Education ประเทศสิงคโปร์ ผ่านการอบรมโครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ ระดับ เอ หนึ่ง และ เอ สอง ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ผ่านการอบรมหลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนการสอนในยุคดิจิทัล Hybrid Learning for Active Learning ของโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี เข้ารับการอบรมหลักสูตรพัฒนาสมรรถนะดิจิทัลระดับพื้นฐาน Basic Digital Competency ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ มีการนำความรู้จากการพัฒนาตนเองไปใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ผ่านการอบรมการทำ Google Site กับการพัฒนางานตามมาตรฐาน วอ พี เอ และกลับมาพัฒนาเว็บไซต์สถานศึกษาโดยใช้ Google Site ห้า มีความเป็นผู้นำและมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นวิทยากรในโครงการสัมมนาปรับปรุงหลักสูตรของโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี และเป็นผู้นำในการทำกิจกรรม พี แอล ซี ของโรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ สอง นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพครู จากการอบรมการทำ Google Site กับการพัฒนางานตามมาตรฐาน วอ พี เอ และการอบรม Hybrid Learning ส่งผลให้คณะครูมีเว็บไซต์ที่เกิดจากการทำ Google Site ผ่านการสะสมงานในรูปแบบของ วอ พี เอ และมีสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบ Hybrid Learning ครบทุกคน จุดเด่นของโรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับ เอ เด็กชายตัวเล็ก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ได้ผลการประเมินระดับชาติ เอ็น ที คะแนนความสามารถด้านภาษาไทย หนึ่งร้อย คะแนน เกียรติบัตรผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในความสามารถด้านคณิตศาสตร์ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกียรติบัตรระดับดีเด่น เป็นปีที่สาม ติดต่อกัน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติพัฒนาสูงขึ้นในเรื่องของการสอบ อาร์ ที ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติระดับ เอ็น ที มีการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนในกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง เก้า รางวัล เหรียญเงิน สาม รางวัล และชมเชย นักเรียนได้รับทุนการศึกษา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน จุดควรพัฒนา ด้านผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต วิชาภาษาอังกฤษ การบริหารจัดการแหล่งเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ coding อุทยานการเรียนรู้ และห้อง Learning Center การบริหารจัดการบนฐานเทคโนโลยีดิจิทัล คือนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารเอื้อต่อการทำงานของคุณครู ปัจจุบันได้มีการประสานความร่วมมือในการจัดทำนวัตกรรม การบริหาร สี่ กลุ่มงาน จากโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี โรงเรียนหนองปลาหมอพิทยาคม และโรงเรียนชุมชนวัดกลางวังเย็น ความต้องการของโรงเรียนวัดหุมะกล่ำ หนึ่ง นักการภารโรง สอง ครูยังไม่ครบตามเกณฑ์ สาม นักจิตวิทยาสำหรับช่วยดูแลนักเรียนและผู้ปกครองในกลุ่ม ไอ อี พี สี่ งบซ่อมแซมห้องเรียนที่กระเบื้องแตกหัก ห้า การอบรมการเงินและพัสดุ ดิฉันเชื่อเสมอว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนมาจากการเรียนรู้อย่างลึกซึ้งจนเข้าใจ จากความเข้าใจสู่การลงมือทำ จากการลงมือทำสู่การประเมิน จากการประเมินสู่การปรับปรุงแก้ไข ภาคเพียรจนเกิดเป็นองค์ความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ กลายเป็นความเชี่ยวชาญ และสามารถสร้างประโยชน์ที่ดีงามในหน้าที่ตนเองได้อย่างดีที่สุด